สวัสดีนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ FC นะคะ วันนี้พี่พลอย ต้มยำนะคะ ต้มยำทะเลน้ำใสเด้อค่ะนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ น่ากินมากเลย ต้มยำทะเลน้ำใสนะคะ กับข้าวพี่พลอยนะคะ วันนี้นะคะ ข้าวเปล่าร้อนๆค่ะนะคะ ต้มยำทะเลก็ร้อนๆนะคะ พี่พลอยไปซื้อมาวันนี้อยากทานนะคะ ต้มยำทะเลน้ำใสร้อนๆค่ะนะคะ กินด้วยกันเด้อค่ะนะคะน่ากินมากเลยนะคะเมื่อเช้าฝนตกค่ะนะคะ <coughs> เมื่อเช้าฝนตกนะคะเมื่อเช้านี้นะคะ ดูอากาศตอนนี้นะคะ ยังมืดอยู่เลยนะคะคุณน่ะ ฟ้ามืดนะมื้อนี้นะคะ อากาศบ่ดีค่ะนะคะ ฝนตกค่ะนะคะ เมื่อเช้าฝนตกกับพี่พลอยก็อากาศบ่ค่อยดีเท่าใด พี่พลอยก็บ่ค่อยสบายเลย ไออยู่เนี่ยไอบ่ฮู้จักหายสักเทื่อ อันนี้อากาศข้างนอกเลยค่ะนะคะ อากาศบ่ดีค่ะ อากาศบ่ดี มืดมืดนะคะ มืดมืด อากาศมืดนะคะ เห็นเครื่องบินนะ <laughs> เครื่องบินบินผ่าน นะคะ เดี๋ยวกินข้าวนำกันเด้อค่ะ เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันเด้อนะคะ กินข้าวด้วยกันนะคะ ต้มยำง่ายๆร้อนๆนะคะ เดี๋ยวทานด้วยกันเนาะนะคะ โอ้ย <coughs> อากาศก็แย่แย่มากๆ แย่มากๆนะคะ ง่ายๆเนาะเดี๋ยวกินนำกันเนาะนะคะ โอ้ย <coughs> มันสิไออยู่ตลอดเลยอะ ก็เรียกฝนเดือนสามฝนเดือนสามเฮ็ดให้คนบ่สบาย ตกมาเมื่อเช้านี่ตกมายังแฮงเลย เห็นเขาว่าแถวเซ็นทรัลยิงแฮงเขาว่า ค่ะเดี๋ยวกินนำกันเด้อค่ะนะคะฮ้อนๆเนาะนะคะ มันจีตวงอยู่หรอกเนาะนะคะ เวลาตกบ่ค่อยสบายเนาะประมาณนี้เนาะ <coughs> โอ้ย ถ้าอากาศแบบนี้ก็ต้องหากับข้าวฮ้อนๆแบบนี้แหละ มากินนะท่านเดี๋ยวโตก็แบบสุขภาพมันบ่ค่อยดีเท่าใด ก็ต้องกินกับข้าวแบบนี้แหละ ต้มยำทะเลน้ำใสเนาะกินนำกันค่ะแซ่บๆเด้อนะคะ กินนำกันจ้า